อยู่กับพี่ต้นกาสกล้ากันอีกแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้เราทำคอนเทนต์อะไรดีเนาะทำคอนเทนต์ได้แล้วเนาะทำคอนเทนต์ได้นะโอเคทุกคนหลังจากอันนี้ก็คือแบบว่าลูกหลานเต็มบ้านเลยนะเนี่ยอยู่กันเต็มบ้านเลย
นี่ค่ะหนึ่งคนอยู่นี่
วันนี้เดี๋ยว เลี้ยงขนมไม่อั้น
เอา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 
เอาว่า เอาว่า เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าพี่ต้นเนี่ยจะหมดเงินกี่บาทนะคือแบบเลี้ยงไม่อั้นเลยอยากหยิบอะไรอยากกินอะไรคือหยิบเลยนะโอเคป่ะ
โอเค
ไปเอาร้านไหน
เอาร้าน
ไปนำ ก็ค่อนข้างหนักใจนะว่าเราจะหมดเงินกันกี่บาทนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ก้าซื้อได้หนึ่งห่อเองเหรอ
อยากกินอะไรหยิบเลยครับ
ไม่
หยิบเลยไม่อั้น
ต้องเอาจีนะ
กี่ห่อก็ได้ใช่ไหม
ตีกี่ห่อก็ได้ไอติมก็ได้ไปดูเลยไป
ตั้งแต่
<laughs> ก็นึกถึงตอนสมัยเด็กๆนะครับทุกคนที่แบบว่าผู้ใหญ่ใจดีที่แบบเลี้ยงขนมอันนี้ก็เข้าใจความรู้สึกนะครับเด็กแบบว่ายังไม่ รายได้ก็ยังไม่มีนะก็ดีใจนะครับแบบ เนี่ย มีคนเลี้ยงขนมอะไรเงี้ย ก็น่ารักน่ารักนะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะหมดกี่บาทนะทุกคน <laughs> จะถึงพันหรือเปล่าวะก็มีเงินในกระเป๋าก็ไม่เยอะนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป ทุกคนเรามาถึงร้านค้ากันแล้วนะครับเอากินแล้วหยิบเลย โอ้ทุกคนเราก็ไม่รู้ว่าเราจะหมดเงินกันกี่บาทนะ <laughs> เนี่ย
หมดเรากินอันนี้
เฮ้ยอะไรวะนะ
สตรอเบอรี่10 บาท10 บาท
ภาษามงเรียกว่ากี่บาทภาษามง10 บาท
9 บาท
9 บาทเหรอ เฮ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ว่ารสสตรอเบอรี่
อยากกินอะไรอีกหยิบเลยอยากกินอะไรอีกหยิบเลย
อะไรอีกอันนี้มา
โอ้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 
เอาแล้ว
เต้าเอาอันเดียวเหรอ
ได้
ทำไมเอาอันเดียวอะเอาได้มากกว่านะ
เอาสองเอาสองเอา เอาอะไรอีกเอาอันนี้เอาอันนี้
กินอะไรหยิบเลยครับ
เอาใจ
ทุกคนคือแบบ จะหมดกี่บาทแล้วเนี่ย
เอาแค่นี้ได้ไหมคะ
เอามากกว่านั้นก็ได้
เอาเยอะก็ได้เอาเยอะๆเอาแค่
เอาอะไรนะเอาอะไรนะ เนี่ยขนมนี้อร่อยนะไม่มีใครเอาเหรอเนี่ย
ไหนคะ อันนี้ไม่ค่อยชอบกิน
สองห่อ
หวาน ไปแค่สองอันดีกว่า ได้แล้ว
ฮะอะไรนะ
ได้แล้ว
ทุกคนก็ตอนนี้ก็ชุลมุนวุ่นวายนะครับว่า จะหมดเงินกี่บาทนะทั้งหมดนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ได้แล้ว
ไปนะ เอาแค่นี้เหรอ
เอาแค่นี้ก็ได้
เฮ้ยน้อยไปเปล่า
เยอะเยอะเยอะ
น้อยไปเปล่า เยอะเหรอ
เยอะเกินไป
เอามากกว่านี้ก็ได้นะตัดสินใจเองนะใครเอาเท่าไหนก็แล้วแต่นะ
เอาแค่นี้
ไม่เอาน้ำกันเลยเหรอน้ำส้มเนี่ยไม่มีใครเอาเหรอเนี่ย
เอาหนูเอาหนูเอา
ฮะไม่มีใครเอาเหรอ
หนูเอาน้ำหนูเอาน้ำ
เนี่ยนมไม่เอาเหรอ
หนูเอานมกาแฟ ขอน้ำหน่อย
เอาเลยหยิบเลยครับ
หนูเอานมเอาไม่ผีอ่ะของเยอะแยะ
เอาแยกไว้นะของใครของใครอ่ะ
นี่หมดเลย หนูจะกินไอศครีม
ต้องใช้เครื่องคิดเลขแล้วครับ จะแยกถุงให้น้องเขาอะ
ของน้องไหนบ้าง คือน้องเหรอ
นะครับ
คือเรื่องของน้า
โหดูจากของที่น้องหยิบกันก็แบบ ไม่ได้แพงมากนะทุกคนก็
เรื่องของเรา
ถือว่ายังแบบไม่ถึงหลักพันทุกคน
จะได้ที่มือดีนี่มือเยอะเต็มแล้ว
เนี่ย <laughs>
จะไม่ไหวแล้ว อันนั้นก็เอารู้นอหรอก
30เท่าไหร่นะ
31
37 บาทของเตานะ โบกมือดิ <laughs> 37 บาทครับ
เยอะเกินไป
<laughs> อ๋อ30นะคนนี้30นะ
27 บาท
27ของหมอตาเท่าไหร่นะ
27
27 บาท
อุ้งจ่ายมันไปบ้านนะ
เดี๋ยวรอไปพร้อมกันดิ
28 บาทไปนะ
28เท่าไหร่นะ28
28 27
ไม่ถึงหลักพันนะทุกคนแบบเตรียมเงินแบบมาเป็นหมื่นเลยนะก็ ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ152 บาทโอ้โหทุกคน ก็หมดไม่เยอะนะ โอ้เป็นพี่นะพี่ยกตะกร้าเลยนะ จริงทำไมไม่ยกตะกร้ากัน โหปิโป้เป็นตะกร้าเลยนะโอ้เสียดายมากเลยโอ้ดูทำหน้า ทำไมไม่ยกตะกร้าโอ้เป็นพี่พี่ยกตะกร้าไปเลยนะ
คน
บอกแล้วว่าหยิบได้ไม่อั้นไง เรายังไร้เดียงสาเกินไปไง <laughs> เอาไว้คลิปหน้าโอเคเปล่า
ค่ะ
<laughs> โอเคทุกคนก็เราก็ หมดไปไม่เยอะนะหลักร้อย ก็ไม่หมดเยอะมาก ถือว่า เด็กยังไม่ค่อยรู้นะครับว่า
120 100
ก็บอกไปแล้วว่าให้หยิบได้ไม่อั้นนะก็ไม่หยิบให้เดียเยอะ
หยิบแค่นี้หนูอิ่มแล้ว
โอ้ก็เผื่อไปเก็บที่บ้านไง
โอ้โห
<laughs> อ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ต้นด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเปย์ เด็กในหมู่บ้านเลยไม่ได้หมู่บ้านละเดี๋ยวเด็กแบบว่าเป็นญาติๆนะครับที่อยู่ ในละแวกแถวนี้นะครับโอเคไป อยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเด็กๆก็ลองคอมเมนต์มานะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย